สวัสดีครับ วันนี้ก้องโซล่าเซลล์ นะครับ มานำเสนอนะครับมอเตอร์มหัศจรรย์นะครับ หรือว่ามอเตอร์ universal นะครับ อันนี้เป็นมอเตอร์ มหัศจรรย์นะครับ ตอนนี้กำลังสูบน้ำอยู่นะครับอ่าโดยใช้พลังงานจากธรรมชาตินะครับ จากแสงแดดนะครับอ่า อ่ามาดูแผงกันนะครับ อันนี้เป็นสายนะครับที่อ่าต่อมาจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับอ่าแผงโซลาร์เซลล์สองร้อยห้าสิบวัตต์นะครับสามแผ่นนะครับอ่าถ้าน้ำไม่ลึกมากก็ใช้สองแผ่นได้นะครับ แต่วันนี้เราสูบน้ำอ่าค่อนข้างใช้สายยางค่อนข้างยาวนะครับ ก็เลยต่ออนุกรมกันนะครับสามแผ่นได้ไฟอยู่ประมาณเก้าสิบโวลต์นะครับ ต่อมานะครับ ต่อตรงนะครับ ไม่มีแบตเตอรี่นะครับอ่าไม่มีแบตเตอรี่นะครับ อันนี้เป็นสายที่ต่อตรงนะครับ มาจากแผงโซลาร์เซลล์เลยนะครับ อ่าจำนวนสามแผงนะครับอ่าวัดไฟได้ประมาณ อ่าเก้าสิบโวลต์นะครับ ป้อนเข้ากับอ่ามอเตอร์มหัศจรรย์นะครับ ตัวนี้อ่าสามารถ ลากปั๊มนะครับสองนิ้วนะครับ อันนี้เป็นปั๊มเพลาลอย นะครับอ่าตัวก็ อ่าขนาดสองนิ้วนะครับ ตอนนี้สูบน้ำนะครับ ก็ถือว่า อ่าค่อนข้างจะโอเคนะครับ นี่เป็นสายยาง นะครับ สายยางขนาดอ่าท่อน้ำดูดสองนิ้ว นะครับอ่าสายยางเส้นนี้ยาวประมาณแปดเมตรนะครับ อันนี้เป็นค่อนข้างลึกนะครับอ่าคุณผู้ชมมองลงไปจะ เห็นค่อนข้างลึก อันนี้ลากสายยางยาวไปนี่เป็นสระนะครับ สูบน้ำจากสระนะครับอ่าหญ้าค่อนข้างขึ้นเยอะนิดนึงนะครับ อันนี้สายยางยาวแปดเมตรนะครับอ่าอันนี้ในในแนวดิ่งนะครับ ค่อนข้างลึกนะครับ อ่าแล้วก็ลากขึ้นมานะครับอ่าก็สามารถสูบน้ำได้นะครับ โดยใช้แผงโซลาร์เซลล์นะครับสามแผงนะครับอ่าแต่ก่อนก็สูบสูบอยู่ที่ อ่าถังนะครับ ส่วนมากอ่าคุณผู้ชมเห็นจะสูบอยู่ในถังบ้างนะครับ ในกะละมังบ้างนะครับ แต่วันนี้อ่าก้องโซล่าเซลล์นะครับนำมอเตอร์มหัศจรรย์นะครับ มาสูบอ่าใส่นาข้าวนะครับ อัน อ่าชมนาข้าวนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นข้างล่างที่เป็นนาข้าวนะครับอ่าตอนนี้ฝนก็ทิ้งช่วงไปนะครับ ก็เลยเอาแสงแดดนะครับ เอาธรรมชาติคืนสู่ธรรมชาตินะครับสำหรับ คุณผู้ชมที่สนใจมอเตอร์นะครับ มหัศจรรย์นะครับ สามารถลาก ปั๊มนะครับ สามารถลากปั๊มได้สองนิ้วเลยนะครับ อันนี้ใช้งานได้จริงนะครับแนะนำลูกค้านิดนึงนะครับ บางท่านจะหาพัดลมมาเป่าตูดก็ได้นะครับ แต่ของผมเนี่ยใช้ใช้ใบ พัดลม นะครับสิบสองโวลต์นะครับแกะเอาแกะเอาแค่ใบนะครับแล้วก็มาแปะบูเล่นะครับแกะเอาแค่ใบมาแปะบูเล่แล้วก็ให้ลมเป่าเข้ามอเตอร์นะครับอันนี้มอเตอร์ก็เย็น นะครับแต่ถ้าจะดีกว่านี้ก็น่าจะเป็นใบใหญ่กว่านี้นะครับอ่า ใช้ใบค่อนข้างใหญ่นะจะโอเคกว่านี้นะครับอันนี้มอเตอร์ก็อุ่นๆนะครับก็สามารถสูบได้นะครับใช้งานได้จริงนะครับสำหรับคุณลูกค้านะครับที่สนใจนะครับก็สามารถโทรสอบถามได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ห้า สอง สอง ห้า แปด หนึ่ง นะครับที่ก้องโซล่าเซลล์นะครับ อันนี้ใช้งานได้จริงนะครับสูบน้ำอยู่ตอนนี้นะครับจะสูบทิ้งไว้ทั้งวันเลยนะครับทดลองว่ามอเตอร์จะมีความร้อนขนาดไหนนะครับอันนี้ใช้สามแผงนะครับในกรณีที่สูบน้ำไม่ลึกมากก็ใช้สองแผงก็ได้นะครับก็สูบขึ้นนะครับก็ทดลองมาแล้วหลายที่นะครับอันนี้เป็นเป็นที่นานะครับอ่าของเกษตรกรนะครับอ่าของเพื่อนบ้านนะครับตอนนี้ก็มาทดลองอ่าสูบอ่าของจริงเลยนะครับวันนี้ไม่ได้สูบอ่าในถังหรือว่าในกระมังนะครับอันนี้สูบของจริงเลยน้ำก็ค่อนข้างแรงนะครับก็ถือว่าอ่าได้น้ำค่อนข้างแรงนะครับขอบคุณนะครับสำหรับคุณลูกค้านะครับที่ติดตามทาง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับอ่าขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ